อัปเดตห้องว่างให้เช่าเข้าใหม่อีกหนึ่งห้องค่ะ คอนโด Episode พหลโยธินสะพานใหม่ค่ะ ห้องนี้อยู่ชั้นสูงวิวดีมากเลยเหมาะสำหรับคนที่ต้องการใช้พื้นที่นั่งเล่นกว้างๆนะคะ แล้วก็คนที่ชอบวิวนะ อันนี้เป็นในส่วนของพื้นที่นั่งเล่นนะคะเปิดประตูเข้ามาจะพบกับพื้นที่นั่งเล่นก่อนเลยนะคะ ตรงนี้กว้างมากนะคะ สามารถวางโต๊ะเก้าอี้เพิ่มได้นะ ตรงนี้เราก็มีโต๊ะให้นะคะหนึ่งตัวนะ ถัดมานะคะก็จะมีทีวีให้หนึ่งเครื่องนะคะ แล้วก็ติดแอร์นะคะ ประตูเป็นดิจิตอลนะคะ พื้นที่นั่งเล่นกว้างมาก ถัดมาเป็นห้องนอนห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำตรงนี้ ห้องน้ำมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้เรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็กระจกในห้องน้ำโถสุขภัณฑ์ ห้องน้ำเข้าออกได้สองช่องทางนะคะ ก็คือจากตรงพื้นที่นั่งเล่นแล้วก็สามารถเดินทะลุมาจากทางห้องนอนได้นะ ตรงนี้จะมีบานนะคะเลื่อนนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นในโซนของตัวตู้เสื้อผ้าค่ะ พร้อมกระจกสองค่ะ ถัดมาเดี๋ยวไปดูห้องนอนกันนะคะ อันนี้เป็นพื้นที่บริเวณห้องนอนนะคะ ห้องนอนมีเตียงพร้อมฟูกนอนนะคะขนาด ห้า ฟุตในให้นะคะ ห้องบรรยากาศดีวิวดีนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะมีผ้าม่านมาติดให้อยู่นะคะ ไม่ต้องกังวลใจนะคะอ่ะภายในห้องติดวอลเปเปอร์ให้เรียบร้อยนะคะ สวยงามนะคะ แล้วก็ติดแอร์เรียบร้อยเลยนะคะ ถัดมาเดี๋ยวไปดูครัวกันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นบานสไลด์นะคะ เลื่อนเปิดปิดได้นะ เวลาเรานอนนะ เปิดแอร์ภายในห้องนอน ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของครัวนะคะ ครัวก็มีบานสไลด์เลื่อนเปิดปิดได้นะอ่ะนะคะ พื้นที่ครัวนะคะ เชื่อว่าหลายคนต้องถูกใจแน่นอน ถ้าใครที่ชอบตู้เย็นใหญ่นะคะ อันนี้คือตู้เย็นใหญ่มากนะคะ สองประตูใหญ่ๆเลยนะ แล้วก็นะคะเคาน์เตอร์ครัวนะคะ ตรงนี้นะ มีไมโครเวฟให้เรียบร้อยนะคะ เตาไฟฟ้าที่ดูดควันทำอาหารภายในห้องได้นะคะ เคาน์เตอร์ครัวนะคะ built-in ชั้นวางชั้นเก็บของเครื่องครัวนะ ในส่วนของห้องก็มีในส่วนของพื้นที่ที่เป็นระเบียงนะคะไว้ตากผ้าตรงนี้นะ อันนี้เป็นวิวของห้องนะ ฝากไว้ด้วยค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหาห้องเช่าในย่านบางเขนสะพานใหม่ ใกล้บิ๊กซีหาซื้อของกินง่าย แล้วก็ใกล้ bts สถานีสายหยุดเส้นสีเขียวอ่อนนะคะ เหมาะด้วยสำหรับคนที่ใช้รถไฟฟ้า bts เป็นประจำ แล้วก็ต้องการห้องพื้นที่กว้างๆนะคะ แบบนี้นะ สนใจเช่ารีบทักมาสอบถามได้เลยค่ะ